สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกเกษตรกรรมสมัยใหม่เลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการบำรุงพืชไปเลย จากเดิมที่เราจะเน้นบำรุงดินกันเป็นหลัก ตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนไปสู่การให้สารอาหารกับพืชโดยตรง ผ่านสเปรย์พ่นทางใบนี่แหละครับ คำถามแรกที่ต้องชวนคิดกันเลยก็คือ เอ้า แล้วทำไมเราถึงต้องบำรุงที่ตัวพืชล่ะ ไม่ใช่ที่ดิน ฟังดูเหมือนจะสวนทางกับความเชื่อที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน คำตอบมันเริ่มมาจากตัวเลขนี้เลยครับ 60%คือสัดส่วนพื้นที่เพาะปลูกในรัฐไอโอวาของอเมริกาที่เป็นที่ดินเช่า นี่คือความจริงทางเศรษฐกิจที่เกษตรกรจำนวนมากต้องเจอ และมันก็มีเดิมพันสูงมากด้วยครับ และจากสถิติตรงนี้เองครับ มันก็นำเราไปสู่ปัญหาใหญ่ของการทำฟาร์มเลยก็ว่าได้ มันกลายเป็นความท้าทายสำคัญในเรื่องของการลงทุนของเกษตรกรนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในมุมของเกษตรกรเนี่ย การจะทุ่มเงินลงทุนเพื่อปรับปรุงคุณภาพดิน มันคือการลงทุนระยะยาวมากๆเลย แต่ที่ดินที่ทำอยู่อ่ะเป็นสัญญาเช่าระยะสั้น ปีหน้าจะได้ไม่เช่าต่อก็ได้ มันเลยกลายเป็นความเสี่ยงที่ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ ที่จะไปลงทุนในสิ่งที่ตัวเอง อาจจะไม่ได้เก็บเกี่ยวดอกผลในระยะยาว แล้วจะทำยังไงดีล่ะ นี่แหละครับ คือที่มาของวิธีใหม่ในการให้สารอาหารกับพืช เป็นวิธีที่ข้ามปัญหาเรื่องดินไปเลย นั่นก็คือการให้สารอาหารกับพืชโดยตรง ผ่านการฉีดพ่นทางใบนี้เอง คือในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย การฉีดพ่นทางใบมันฮิตแบบระเบิดเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนเฉพาะกลุ่มอีกต่อไปแล้วนะ แต่กลายเป็นกระแสหลักไปเลย เพราะมันตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรที่อยากจะลงทุนกับพืชของตัวเองโดยตรง เพื่อให้เห็นผลตอบแทนที่แน่นอนในฤดูการเพาะปลูกนั้นๆ เลย แต่ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ว่าสเปรย์ทุกตัวจะเหมือนกันนะ มันมีความแตกต่างที่สำคัญมากๆเลย ระหว่างสเปรย์แบบพื้นฐาน ที่ส่วนใหญ่ก็แค่ให้ไนโตรเจน เพื่อเร่งให้ใบเขียวๆเฉยๆ กับสเปรย์แบบขั้นสูง ที่เรียกว่าเป็นแพ็กเกจสารอาหารที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ แล้วสูตรขั้นสูงมันมีอะไรบ้าง คือมันจะเป็นการผสมผสานของพวกจุลธาตุ หรือก็คือแร่ธาตุรองที่พืชต้องการแค่นิดเดียว แล้วก็มีกรดอะมิโน มีโปรตีนต่างๆ ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยลดความเครียดให้พืช แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยตรง ไม่ใช่แค่เร่งให้โตอย่างเดียว เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องวิทยาศาสตร์เบื้องหลังกันหน่อยว่า แล้วสารอาหารที่ว่าเนี่ยมันเข้าไปในต้นพืชได้ยังไง นี่คือศาสตร์แห่งการดูดซึมครับ หัวใจของกระบวนการนี้เขาเรียกว่า chelation ครับ ฟังดูยากแต่จริง ๆ ง่ายนิดเดียว คือมันเป็นกระบวนการที่เอาจุลธาตุไปจับกับโมเลกุลตัวพา เหมือนเป็นแท็กซี่นะครับ เพราะตัวจุลธาตุเองเนี่ยมันผ่านผนังเซลล์พืชเข้าไปเองไม่ได้ ต้องมีตัวช่วยพาเข้าไป กระบวนการก็มีแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ครับ 1 คือโมเลกุลตัวพาที่มีจุลธาตุเกาะอยู่ จะเคลื่อนที่ไปที่ผนังเซลล์ 2 คือตัวพาจะทำหน้าที่ส่งจุลธาตุผ่านผนังเซลล์เข้าไป และ 3 พอเข้าไปข้างในแล้ว จุลธาตุก็จะถูกปล่อยออกมาให้พืชเอาไปใช้ได้ทันทีเลย แต่คำถามที่สำคัญที่สุดในทางวิทยาศาสตร์เลยก็คือ แล้วไอ้ตัวพาหรือแท็กซี่ที่ว่าเนี่ย ชนิดของมันสำคัญไหม โอ้โหสำคัญมากเลยครับ นี่คือจุดแตกต่างเลยระหว่างกรดอะมิโนสังเคราะห์กับกรดอะมิโนธรรมชาติ คือกรดอะมิโนสังเคราะห์ที่ใช้กันส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยโมเลกุลมันจะใหญ่ เหมือนรถบัสคันใหญ่ ๆทำให้การดูดซึมมันต่ำมาก ในขณะที่กรดอะมิโนธรรมชาติที่ผ่านกระบวนการพิเศษจะมีขนาดเล็กจิ๋วเหมือนมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลยครับ มันเลยมีประสิทธิภาพในการพาสารอาหารเข้าเซลล์ได้สูงกว่ากันเยอะ และผลลัพธ์ของการใช้กรดอะมิโนธรรมชาติขนาดเล็กเป็นตัวพา นี่ก็คือ พืชสามารถดูดซึมสารอาหารได้เต็ม 100%ครับ และใช้เวลาไม่ถึง 4 ชั่วโมงด้วยซ้ำ คือมันทั้งเร็วและสมบูรณ์แบบมาก เอาละ ในเมื่อหลักการวิทยาศาสตร์มันดูดีแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วผลลัพธ์ในไร่จริง ๆ ล่ะ เป็นยังไง เราไปดูหลักฐานจากภาคสนามกันดีกว่าครับ ว่าเทคโนโลยีนี้มันเจ๋งจริงไหม เริ่มที่ถั่วเหลืองก่อนเลย ผลลัพธ์นี้น่าทึ่งมากครับ ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง 20%เมื่อฉีดพ่นในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ก็คือตอนที่ต้นกำลังจะติดฝัก เหมือนการให้ยาโดปที่ถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประโยชน์ในด้านการต้านทานความเครียดของพืชก็น่าประทับใจไม่แพ้กันเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยพบว่ามันช่วยลดความเสียหายจากภัยแล้งได้ถึง 55%และยังลดความเสียหายจากไวรัสใบจุดวงแหวนได้มากถึง 76%เลยทีเดียว เรื่องความทนทานต่อสภาพอากาศสุดขั้วก็เป็นอีกข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากครับ พืชที่ได้รับการบำรุงด้วยสเปรย์ชนิดนี้ สามารถรอดชีวิตจากอุณหภูมิติดลบ 5 องศาเซลเซียสมาได้ แล้วก็ยังทนความร้อนสูงถึง 46 องศาเซลเซียสได้ด้วย ในขณะที่ต้นที่อยู่ข้างๆกัน ที่ไม่ได้รับการบำรุงกลับเสียหายยับเยินเลย ทีนี้เราจะเอาข้อมูลวิทยาศาสตร์กับผลลัพธ์จากภาคสนามทั้งหมดเนี่ยกลับมาเชื่อมโยงกับปัญหาเศรษฐกิจของเกษตรกรที่เราคุยกันตอนแรกนะครับ มาถึงการคำนวณผลกระทบในเชิงเศรษฐศาสตร์กันบ้าง มีคำพูดหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันสรุปภาพได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าถ้าผมลงทุนไป 1 ดอลลาร์ ผมอาจจะได้เงินกลับมาเป็นพันดอลลาร์ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงผลตอบแทนที่มันมหาศาลจริง ๆ แล้วตัวเลขก็พิสูจน์คำพูดนั้นครับสำหรับข้าวโพดมีการคำนวณผลตอบแทนจากการลงทุนออกมาแล้วว่าสูงถึง 1,456%เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ หลักการสำคัญที่ทำให้ตัวเลขนี้มันเป็นไปได้ก็คือ ลงทุนน้อยแต่ให้ผลลัพธ์สูงครับ ด้วยต้นทุนการฉีดพ่นที่ประมาณ 10 ดอลลาร์ต่อเอเคอร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณไร่ละ100กว่าบาท แต่กลับสร้างผลตอบแทนที่สูงและเชื่อถือได้กลับคืนมา และทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ เลยครับว่า จะเป็นยังไงถ้าอนาคตของการเกษตรมันไม่ได้อยู่ที่การทำให้ดินดีขึ้น แต่อยู่ที่การเสริมสร้างพลังให้กับพืชโดยตรง นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ ที่อาจจะกำหนดทิศทางความมั่นคงทางอาหารของโลกในอนาคตเลยก็ได้ครับ